รู้ไหมว่าชาวไซย่าในดราก้อนบอลเนี่ยชื่อเขาเป็นผักทั้งหมดเลย คนแรกพลาดไม่ได้ Kakarot Carrot ก็คือแครอทนั่นเอง ไปดูพ่อเขาบ้าง Bardock มาจากคำว่า burdock รากไม้ชนิดหนึ่งนะที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในประเทศไทย ชื่อว่ารากไม้โกโบ พี่ชายเขาล่ะ Raditz มาจากคำว่า radish หัวผักกาดหรือหัวไชเท้า สังเกตดูนะครอบครัวเนี้ยโตใต้ดินกันหมดเลย รากไม้แครอทหัวไชเท้า คนต่อไป Broly มาจากคำว่า broccoli หรือ broccoli นั่นเองนะครับ Nappa มาจาก Nappa cabbage ก็คือผักกาดขาวนั่นเอง เราไปดูภาค Dragon Ball Super กันบ้าง Cabba cabbage กะหล่ำปลี Cauliflower cauliflower ดอกกะหล่ำ Kale อันนี้ก็ตรงตัวนะผัก kale นั่นเอง หรือถ้าเกิดว่าเทียบในฝั่งเอเชียง่ายๆก็คือคะน้า คนสุดท้ายครับขาดไม่ได้ Vegeta vegetable แปลว่าผักนะฮะ เพราะว่าเขาเป็นราชา
พูดภาษาอังกฤษได้แบบโคตรสนุก ในราคาที่แสนจะเป็นมิตร ไม่ว่าจะเรียนกลุ่ม private ออนไลน์ หรือนอกสถานที่ที่ New Chapter
ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ทักมาสิ รออะไรล่ะ